เหลือ 345,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ของคันนี้นะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ ใช้งานไปแค่ 40,000 ต้นๆเองถือว่าน้อยมากๆเลยนะ ไฟหน้าก็คือหล่อๆเลยนะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟตัดหมอกก็ฮาโลเจนนะคะคันนี้ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 128 แรงม้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถหล่อๆสีขาวมุกสวยๆนะคะ ไมล์น้อยผ่อนถูกมาให้ดูกันนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Mitsubishi Triton GLS ปี 2022 นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ารถน่าใช้กันมากขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ นี่จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Mitsubishi ด้านหน้านะคะ สวยๆ เนียนกริบแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นตัวโครเมียมนะคะ นี่แล้วก็ตัวไฟหน้าก็คือหล่อๆเลยนะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟตัดหมอกก็ฮาโลเจนนะคะคันนี้เรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ก็คือใช้งานได้ยาวๆเลย ยางอย่างดีเลยนะคะ ตัวกระจกนะคะ กระจกของคันนี้จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเราจะใช้พลัง ทำให้มันปิด เดี๋ยวเรามาดู ตัวรอยบากของรถกันบ้างนะคะ นี่คันนี้จะเป็น Open Cab นะคะ ก็คือเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย นี่ ตัวรอยบากของคันนี้นะคะ นี่นะคะดู ยางแน่นเด้งยางแบบว่า อยู่ครบนะคะ ก็คือไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ ซอกประตูนะคะ นี่รอยตรงรอยแต้มจากโรงงานก็คือยังอยู่ครบนะคะน็อตเดิมๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย เนียนกริบนี่เดิมๆทั้งคันคันนี้บอกเลย นี่ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ ว่ามันไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบเลย เรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังของคันนี้ก็คือ สวยๆเลย ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน มี สติกเกอร์นูนเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ที่เปิดกระบะท้ายกระบะ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกันชนนะคะ แล้วก็ เรามี ยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ยางอะไหล่ข้างในนี้ มีโครงเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้ นี่ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะคะน็อตก็คือเดิมๆไม่เคยถอดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เดิมทั้งคันคันนี้บอกเลยว่าสวยๆเลย เรามาดูกันอีกแถบกันบ้างนะคะ แถบนี้ก็เหมือนกันเลยสวยๆเลยค่ะ นี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็ รอยบากฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ รอยบากฝั่งนี้ก็คือ โอ้โหแน่นมากยางแน่นมากนี่อยู่ครบนะคะ เป็นไงล่ะ แล้วก็ ตัวน็อตฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาดูน็อตฝั่งนี้กันบ้าง เหมือนกันค่ะ คันนี้นะคะเดิมทั้งคัน แล้วก็คันนี้นะคะชุดเครื่องมือก็คือมีให้ครบเลยนี่ ชุดเครื่องมือครบเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าไปภายในของคันนี้นะคะสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะสภาพดีมากเดี๋ยวเราไปดูในตัวเบาะในส่วนของตัวเบาะแคปด้านหลังกันนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะส่วนที่พิงก็คือเป็นผ้านะคะเบาะข้างหน้าก็คือผ้าเหมือนกันนะคะสภาพดีๆเลยเรามาดูตัวเครื่องเล่นกันบ้างนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะตัวนี้จะเชื่อมต่อ USB นะคะแล้วก็จะมีตัว CD ถ้าใครอยากฟัง CD ก็มาฟังเอามาฟังได้เลยตัวเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะคะจะได้เป็นหัวเกียร์แต่งแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะคะก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะยังสภาพดีอยู่เลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะก็ ชุดเครื่องมือชุดคู่มือก็คือมีให้ครบเลยนี่ ชุดคู่มือมีให้ครบเลย ด้านบนนี้นะคะจะมีนี่ที่ใส่แว่นด้วยแล้วก็พวกไฟอะไรอย่างนี้ก็คือใช้งานได้ปกติเลยติดปกติเลยนะคะฝั่งผู้โดยสารจะมีกระจกให้ด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่แกะเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะนี่แล้วก็ไมล์ของคันนี้นะคะน้อยมากๆเลยนะคะใช้งานไปแค่ 40,000 ต้นๆเองถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะก็คือตกปีละประมาณ หมื่นต้นๆประมาณนั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ตัวห้องเครื่องของคันนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.5 128 แรงม้านะคะเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะเดิมๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะสตาร์ทติดง่ายเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่า มาค่ะเรามาดูในส่วนของตัวคานกันบ้างนะคะเริ่มจากคานด้านซ้ายก่อนเลยดูจากตัวน็อตได้เลยนะคะว่าน็อตนะคะเนียนกริบเลย คานของเรานะคะบอกเลยว่าเป็นคานเดิมๆนะคะไม่เคยชนหนักมาแน่นอนสวยๆเดิมๆเลยมาฝั่งขวากันบ้างนะคะนี่ดูจากตัวน็อตได้เลยไม่เคยไขเลยนะคะเนียนกริบนี่สวยๆเลยแล้วก็ ตัวฝากระโปรงก็เหมือนกันนะคะนี่น็อตเดิมๆเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้ร้านเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์1ปีหรือ 10,000 กิโลด้วยสวยๆหล่อๆอย่างนี้นะคะเราเปิดราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะแต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะลดไปเลย 30,000 บาทเหลือ 345,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆเพียง 6,000 ต้นๆตลอดอายุสัญญานะคะและยังไม่พอทางเรานะคะยังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการแล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะรถเต็นท์เรา ผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ หล่อๆ อย่างนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 3 เพจตามนี้เลย แล้วก็มีต่อ2ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็ทักเพจเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย